ตอนหมูนะเอาลงในหนู น้ำมันมันนะ เอาไป โรยลงไปให้มันมัน เออ เอาลงโลด ตอนละอัน เออ เอาลง
จ้า จ้า จ้า
แล้วจะเอาขึ้นมาย่าง
โดย โดย โดย
เออ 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 จิกลงไป จิกลงไป หมูนะเอาไปก้น
โถ เฮาจะแบ่งท้องสองเคิ่งเด้อมื้อนี้นะ เฮาจะแบ่งสองห้องกระเพาะเฮานะ
ใครจะกินอะไรก็เลือกเลย
เฮาต้องรับได้ทั้งสองกระเพาะเลย มีจุ่มจีนแล้วกะหมูกระทะปะปุ หมูกระทุปุปะ พี่น้อง
เนื่องในโอกาสอะไรวันนี้ วันเกิดน้องฟ้าใส
เกิดน้องฟ้าใส
หอมดีตัวนี้เนาะ
วันเกิดน้องดาว
เพราะว่าดาวใส่ชุดงามเนาะฟ้า คิดว่าวันเกิด
สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ
วันเกิดอยาก <laughs> วันเกิดน้องฟ้าใส
เกิดยามใดแหละ
ขนมไม่ใช่ชินี่เนาะ
น่าอร่อยมากเลย ยั่ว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 อยู่ ปักเบิดละวะ
เจ้าก็ใส่นั่นน่ะ เดี๋ยวอย่างนั้น
เค้ก
ไอ้บ้างพริกแม่
แบบนี้เราต้องหมุนมอนมอนลง
พริกแม่
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
ร้องเพลง
ให้ออกมานะ เค้กวันเกิด
เค้ก เค้กนก
อะไร 40 บาทพี่น้อง
มา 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 ยังก่อนลูก เดี๋ยว เดี๋ยวใส่เพลงก่อน
หมดไฟ Happy birthday to you. โอ้ย ตกใจเด้
อธิษฐานก่อนนะคะ
งบ 40 บาท
เอ้า ตะวันเป่าก่อนละ ตะวันบอกว่าเป่าลูก ให้ผ้าเป่า แต่บักคำเป่าแหละ บักคำเป่าแล้วให้ผ้าเป่าก่อนเนี่ย
นั่นล่ะ
เจ้าของวันเกิดบ่ทันได้จะเป่าซ้ำ
อยู่ดีมีแฮง มันจะจากโรคภัยไข้เจ็บ ไปช่องยูทูบก็เฮงๆ ปังปัง
เค้กร้านสาวเล็ดลูกสาวฉันสมัครงาม งามกว่าอยู่แล้ว ก้อนละแสนสองแสนนะ
แนวนี้เลย น่ารักดี
เอ้ย งบประมาณกันน้อย
40 บาทจ้า
นะคะ
อันนี้นะบ่ได้ซนหยังดอกอันนี้นะ
แต่ว่าของกินเราไม่เพียบพี่น้อง เราไม่เน้น เราไม่เน้น เราไม่เน้น
ว้าว
อ้วนแล้ว
อาหารอบอุ่นแฮงพี่น้องมื้อนี้
กินบ่วงมาตักกินเค้กน่ะ
หอมดีเจสวน
ยัวยัวอยู่พี่น้องเอ้ย
เขาเห็นอะไรวะ ปั้นมันมาแล้วก็ผูกเลยวะ
มันมีอะไรเด้ สบายดีจ้าพี่น้องนะคะสวัสดีพี่น้องค่ะ
เจ็บปี
มากินเซสวนหมูกระทะกันพี่น้อง เกิดน้อง
น้ำมาหน้าเจ้าก็ยับมีลูกเอาหมูเอา อย่าไปใกล้หมอไรลูกเอานอกมาพี่
มันสิกินเค้กเขาอะไรไปกินนอกเค้กนะลูก
ยับมาเตยเจ้าก็ยับมาเรื่อยๆ
ไปกินอยู่นอก
มาหมอใหญ่เอาไปลูก
เออเตยเตยเตยมาน้ำ ล้างหมอนะ
มะนาวมันสิลวกลูกเราออกมาลูกมา
ไปกินปูลูก
ซีมก็ได้พอดีเลยบอกเฮ็ดไห้แล้วลูกเด้อ
สองหมอ
อ้าวหมอมันหมอโลกมันจะรับแล้วบาดนี้นั่นได้กินเฮาแหละ
หมอเทสวนกับหมอดาน
พี่น้องต้องไปน่าจะแซ่บเนาะแม่เอาของเขาทานแรงกินหลายคนแม่กิน
คือบ่ฮอดว่ะ
เป็นอะไรอยู่ มันก่อนจ้ะ
แหม่ไม่ค่อยเอาให้
ไข่
จางบ่แม่แซ่บหลายรสดีค่ะรสดี รสดีใส่เท่าไหร่
รสดีไม่มีเค็ม
กินแนวนี้นะบ่มีอ้วน
แล้วแม่กระทู้เอาน่ะคือเบิดละทู
อันนี้หนาน้องนะ เอาถ้วยบุระอันถ้วยใหญ่
เอาป่วยเอาไป
กินให้มันเบิดเด้อ คนไม่เดียวน่ะชั่วแตกชั่วพี่น้องเลย
เอาไป เตยไปไหนละ มา กระโน้มใส่จะบอก
ไปเอาน้ำระเบา
ไปไปได้ถั่วมา
มาแต่เงินงาน
บ่นอนกินเลยเอาน้ำลุ่ม
เองก็บ่ได้กินข้าวเองกินข้าวปุ้น
บ่วง
อยู่ใช้บ่วงบัดนี้
บ่วงก็แม่เอามาเด้ เอามาแล้วก็ไปลายหนึ่ง นิกนิกซอยกันเด้อลูกเด้อมัน
ถ้วยถ้วยนี่เอาถ้วย
กินไป กินโลก
เฮ็ดให้แม่ใหญ่ก่อนเด้อไผ่
ที่ขยายนะ
พ่อกิน
สุกแล้วนะหมอนะ
เอาพ่อใหญ่ไปกินนะ
เตยมึงกินหยัง ง่อย
เอาเป็นพวกพักนะพวกต้มต้มก็นะ
เอามาอีกแบบให้แม่เอาใส่บ่วงมา
เอาให้เขา
เอาเป็นต้มต้มจืดนะเด้อ
จ้ากิน
เอาลงในแม่เสร็จร่อนนะเพิ่น
เอาเด้อ
สวยมาให้แน่จะใช่ พ่อกินบ่
มาลองมึงเสียสวน
พ่อเอ้ย
สุกหมดแล้วนะนี่ลง
เอาบ่บ่เสียสวน มาลองดู
เบิ่งมาชิมก่อนมันคือยัง
มีการชี้อยู่บ่ บ่นวดใส่หยัง
เอารสดีลงอีกอย่าง
รสดีก็เป็นนัวลง
เดี๋ยว
กินเบิ่งอีกละ
ก่อนเค้กกันเลย
เขามากันนะว่ากินเค้กของยังบ่เคย
จัดไป มันสิเต็มหม้ออยู่
บ่ได้บ่ลูก
มันต้องปรุงรสมันซะก่อน พี่น้องมากินนำกัน สุขสันต์วันเกิดน้องฟ้าใส เป็นลูกที่ดีของพ่อของแม่
เออ กินแล้วนะไอ้โยกเอ้ย มีผักบุ้งบ่ เอาแจ่วอันนี้ใส่น้ำแซ่บ
เออ กินกับแจ่ว
แจ่วสุกี้นะ ใส่จีนัวเข้ากัน
ฮ้อนเด้อลูกเอ้ย เจ็บ
หลานสาวลูกมาแต่งพี่น้องเอ้ย มาอยู่นำหมู่ที่เพิ่นก็ได้บัดนี้ พ่อกับแม่มาอยู่นำ
เขาตัดออกจากกองมรดกเรียบร้อย
ตัดออกจากมรดกแล้ว ไว้มรดกนำน้องอาดาว มาอยู่นำอาดาวบัดนี้
ม่วนแล้ว เอาตัวใด เอาตัวนี้บ่
มาอยู่นำ แต่งเบิดหลาน น้องมะนาว สองคน
เบิ่งขึ้นมา
มืดว่าที่ไข่
ป้าด เผลอแป๊บเดียวตัวนั้นจะหมดแล้ว
เต้นไปเลย
เอาตักอันนั้นแหละ
อ้าปากพี่น้อง
ตักแล้วเติมน้ำแล้วก็เติม
โอ้ย โอ้ย โอเค เต้นเลย
เต้นไปอยู่ในหม้อแล้วนี่
เอาไว้ว่าเจ้านะ
น้องฟ้าใส บ๊ายบาย
น้ำไปบ้านก็ได้กะซี่บอกมา
โอ้ย บ่วงมาเถอะดอก
เอายังมันแน่ลูก
แล้วก็ให้เอาบ่วง
ลงกิน
ไม่ถูก บ่มีหยังสัมผัสกันเลย บ่มีหยังเก็บไว้ หยังเขาก็เอา ตับเขาก็เอา มา
เออ เอาไปโลดแจ่ว
หมูตอนเด็กนะ
บ่กินบ่
นี่
กินไหมลูก ลูกชิ้นนะ นี่เอาแจ่วอันนี้ใส่น้ำ
เอากินไปกิน
ลองดู
เผ็ดเค็ม
ลูกมันเหมือนผักบุ้ง
เอาลงแม่ผักเต็มเลย
ผักบุ้งเขาบอกเอาลง
เร่งกันอยู่
ข้อยสิเฮ็ดหยังลงเลย อีอ้วนมันสิไปอันนั้น
สิลาสิกินยังไม่นี่นะ แม่เอาให้
เอากินตับ
เออ เออ ได้ไหมอ่ะ อ่ะ จะเอาแจ่วอันนี้ลงจังหน่อย
เป็นน้ำซุป
ร้อนมากเลยค่ะตอนนี้
พัดลม เผลอแป๊บเดียวเบิดไปแล้วพี่น้อง
เลยว่าเอี่ยม
เอากระจายออกไป
ที่จำนี้น่าจะกินสิ
เร่งขึ้นเด้อ บอกมอนลงเด้อ นั่นมือนะ
เอาสวยเอา
กินยังให้ตั้งให้ตั้งให้
ค่ะ บ่อ้วน
ตั้งให้
เอาอะไรหนู ลูกก็บอก
กิน กินนี่
กินตัวไหน กินหมดแล้ว
โตน
ตัวนี้
บ่เผ็ดบ่ลูก เอาหมดนี่เนาะ
เอาหุ่นตั้ง
ป้าแม่บดแล้วแม่
เอายัง
เอาบดแม่คักกะลิบดเลย
เอาเผ็ด
ถ้าเป็นเงินนะลูกมัน
ยังบ่สุกลูก
เอาไปใหญ่อีกก่อนเนาะ
มันหม้อในแห้งมันยังบ่สุก เอาไข่สิ
เฮ้ย บ้านตู้ใส่สู
มันมีดอยู่นะ
เอาฮะ อันนี้ อันนี้จับได้ขางต้นนะคะ
นี่
ผ้าใส่มันมีไม่ตั้ง
เสียบเอกลักษณ์หนึ่งออกมา
อย่างมันคน
เอาจะเป็นตาตุ้ม
เด้อ หาเปาลงเด้อ เด้อ อย่าพาเด้อค่ะ
พ่อเราอีก
เอามาแม่นะ
บ่เอามาก็ได้นะ อันนี้นะ น้ำมันมาได้
โตบ่ตอนหมูบ่ต้องให้แม่ดอก เอาแต่ผักกับพวกอันฮอทดอกอีหยัง
ตอนผู้สาว แป๊บนึงแม่จูบให้
เอามาเลยค่ะ